สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้า มาอีกแล้วจ้า หิมะมาอีกแล้ว ฤดูใบไม้ผลิอีหยังจ้าพี่น้องจ้า สิเข้าซัมเมอร์แล้วหิมะก็ยังมาอยู่จ้า ลุยหิมะออกไปทำงานเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สาวชมพู่ก็ไปเฮ็ดงานเสร็จแล้วรอบนึงจ้า เข้ามากินข้าวเช้าบ้านแล้วก็ออกไปอีกจ้า ไปต่อ ชีวิตในต่างแดนในเมืองหนาวเมืองหิมะก็สิมีความลำบากเล็กน้อยจ้ะ ยามหิมะ ยามฝน ยามลมก็ต้องลุยออกไป แต่ว่าช่วงนี้ดีหน่อย หิมะมาก็จริง แต่ว่ามันก็ละลายไปไว เพราะมันมากับฝนแล้วก็ลมนำแหมจ้ะ มันก็เลยละลายไปไวแหน่จ้ะ ก็สิจั่งซี้ล่ะจ้ะ ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหนาวเนาะจ้ะเนาะ สิหิมะ สิตก สิฝน สิลม สิหนาว ก็ต้องออกไปเฮ็ดงาน เพื่อที่สิหาเงินเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตในต่างแดนของคนไทยเนาะจ้ะ ก็ต้องทำมาหากินซ่อยพ่อบ้านเนาะจ้ะเนาะ และมีความสำคัญเด้จ้ะ เป็นหยังสาวชมพู่ต้องเฮ็ดงาน ต้องเฮ็ดงานหลาย เพราะอิหยังฮู้บ่จ้ะพี่น้อง สาวชมพู่ต้องหารายได้ให้ได้หลาย เพราะว่ามันมีผลกับการยื่นขอวีซ่าอยู่ในประเทศนอร์เวย์น่ะจ้ะ สาวสีชมพูต้องมาปีแรกก็ต้องไปเรียนหนังสือ เรียนชั่วโมงวิชาภาษานอร์เวย์นี่ก็ต้องเรียนให้ครบ 550 ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เรียนวิชาสังคมอีก 50 ชั่วโมง รวมเสร็จก็เป็น 600 ชั่วโมง ถ้าสาวชมพู่จำบ่ผิดเด้อจ้ะว่ารวมแล้วเป็น 600 ชั่วโมงหรือ 550 ชั่วโมงนี่ล่ะจ้ะ สาวชมพู่ก็ลืมเนาะพี่น้อง สาวชมพู่มาอยู่นี่ได้ 5 ปีแล้ว พอเรียนเสร็จก่อนที่เฮาสิขอผลวีซ่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องไปสอบพร้อมเด้พี่น้อง ต้องสอบเว้าภาษานอร์สให้ได้ ถ้าขอวีซ่าถาวรก็ให้ผ่าน A1 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต้องมีรายได้ไปนำ ชั่วโมงเรียนก็ต้องครบ ถ้าสิขอพาสปอร์ตนอร์เวย์ ขอสัญชาตินอร์เวย์ก็คือต้องสอบให้ได้ A2 แล้วก็มีรายได้ นี่คือเหตุผลเป็นหยังสาวชมพู่ต้องทำงาน การหางานในเมืองนอกก็บ่แม่นว่าหาง่ายๆเด้พี่น้อง ก็หายาก ยิ่งเฮาก็ส่ำว่าต่างด้าวเนาะ ภาษาเฮาก็บ่ได้แหมจ้ะ แต่ว่าก็อยู่ที่ความชอบความถนัดของแต่ละคนว่าอยากเฮ็ดงานอิหยังเนาะ คนไทยบางคนก็เฮ็ดงานอยู่ เป็นครูพี่เลี้ยงอยู่โรงเรียนนั่นอนุบาลเนาะพี่น้อง บางคนก็ไปเลี้ยงผู้สูงอายุอยู่บ้านพักคนชรา แต่สาวสีชมพูคิดว่าสาวชมพู่เลี้ยงเด็กน้อยบ่ได้ สาวชมพู่เลี้ยงดูแลผู้เฒ่าก็บ่ได้จ้ะ สาวชมพู่ถนัดว่าทำความสะอาดนี่ล่ะ สาวชมพู่มาทดลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว อยู่เมืองนอกนี่ทำความสะอาดเป็นอาชีพที่สาวชมพู่คิดว่าสาวชมพู่พอเฮ็ดได้ถนัดนะจ๊ะ สาวชมพู่ก็เลยเลือกตรงนี้จ้ะ สาวชมพู่ก็เฮ็ดงานกับบริษัทเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่บริษัทส่งให้ไปเฮ็ดหม่องใดแหน่เนาะ ถ้าช่วงใดงานหลายมื้อหนึ่งก็สี่หม่องห้าหม่องจ้า แต่มันก็หายากอยู่พี่น้อง ก็แข่งขันกับต่างประเทศคือกันที่เขามาหางานเนาะ จั่งคนทางประเทศแถบนี้ที่เขาเข้ามาหาเฮ็ดงานในนอร์เวย์ แล้วเขาก็สิได้งานเร็วกว่าเฮา เขาก็สิเลือกเอาแต่งานสบาย หนึ่งละภาษาเขาก็ได้กว่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทำความสะอาดนี่ก็สบายพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็แล้ว สาวชมพู่ก็ไปเฮ็ดนี่ล่ะจ้ะ ในออฟฟิศ ตามคลินิกหมอ ตามออฟฟิศ ตามฟิตเนส ตามที่ต่างๆ จ้ะ แต่ละออฟฟิศเขาก็สิมีห้องอาหารเนาะ ก็เฮ็ดห้องอาหารนำ เฮ็ดทุกอย่างนั่นล่ะจ้ะ ทำความสะอาด แต่ว่าพูดถึงมันก็เฮ็ดง่าย มันก็บ่สกปรกค่ะ ปานใดค่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งก็ได้หลายตังค์อยู่เด้พี่น้อง ซอยพ่อบ้านไป แล้วก็เฮาหาเงินได้เอง เฮาก็ภูมิใจเนาะ เฮาได้ส่งให้ทางบ้านใช้เนาะพี่น้อง การทำความสะอาดในนอร์เวย์ก็สามารถไปเรียนต่อได้จ้ะ ด้านทำความสะอาดพี่น้อง ถ้าสาวชมพู่ไปเรียน สาวชมพู่ก็สิได้ใบประกาศทางด้านนี้เนาะจ้ะ เรียนประมาณปีหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็สอบเนาะ แต่ว่ามันก็ยากอยู่ คนไปเรียนจบมาสอบก็สั่วสิได้ ยิ่งสาวชมพู่แฮ่งบ่ทันได้ได้ภาษาอยู่ก็แฮ่งสิยากจ้ะ ก็เลยบ่ได้เข้าไปเรียน ก็คือถ้าสาวชมพู่ไปเรียนมีใบประกาศเนาะ หรือที่นี่เขาเอิ้นว่าใบ fagbrev เนาะพี่น้อง สาวชมพู่ก็สิได้เงินเดือนขึ้นจ้ะ ค่าชั่วโมงก็สิได้หลายขึ้นเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวชมพู่เฮ็ดงาน สาวชมพู่ก็สิได้ประมาณ ตอนนี้สาวชมพู่ได้ชั่วโมงละ 190 กว่าโครนของที่นี่นะจ๊ะ ตอนเนี้ยที่นั้นถ้าได้มีใบนะจ๊ะ แต่ว่าเห็นหมู่ไปเรียนมา คนที่มีใบแล้วเขาก็ได้ชั่วโมงละ 200 กว่าโครนนะจ๊ะ ที่เขาไปเรียนมาเนาะพี่น้อง แต่สาวชมพู่ฟังแล้ว โอ้ย มันยากเนาะพี่น้อง เรียนแหม ยิ่งสาวชมพู่เป็นคนเบื่อกับการเรียนแล้ว เมื่อยแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วบ่อยากเรียนแล้ว เมื่อยเฒ่า สาวชมพู่เฒ่าแล้วก็บ่อยากเรียน เมื่อยแล้ว ก็เลยเฮ็ดเมาะๆแมะๆไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ นอกเหนือจากการทำความสะอาด สาวชมพู่ก็มีกิจการเปิดบริษัทของเจ้าของ สาวชมพู่ก็เปิดนวดโตนวดหน้านำจ้ะ แต่สาวชมพู่ก็รับนวดแต่ผู้หญิงเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่ แต่ว่าตั้งแต่มีโควิดมา สาวสีชมพูก็บ่ได้เปิดแล้วจ้ะ เพราะว่าก็ย้านอยู่จ้ะ สาวชมพู่เปิดกิจการนวดของเจ้าของนี่ก็คือเฮ็ดเป็นเหมือนงานเสริม แต่ว่างานหลักสาวชมพู่ก็เอางานทำความสะอาดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็สิได้สวัสดิการอิหยังหลายๆอย่าง เฮาเฮ็ดกับบริษัท เฮาพักร้อน เฮาก็สิมีเงินพักร้อนเนาะพี่น้อง คันเปิดของเจ้าของเองมันก็บ่ได้มีส่วนนั้นน่ะนะจ้ะ สาวชมพู่ก็เลยเฮ็ดกิจการของเจ้าของนี่เป็นงานเสริม แต่ว่างานหลักของสาวชมพู่คือทำความสะอาดจ้ะ นี่ล่ะจ้า ชีวิตที่เพื่อนๆ ญาติพี่น้องทางเมืองไทยยัดเยียดให้ว่าเป็นมาดาม มาดามเมียฝรั่ง ไปทางใดผู้ใดก็เอิ้นแต่มาดาม มาดาม ชีวิตจริงมันบ่แม่นจั่งซั้นเด้จ้ะพี่น้อง คนไทยในต่างแดนแทบทุกคนน่ะ บ่ทุกคนดอกพี่น้อง ก็แทบทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สาวชมพู่ขอใช้คำว่าแทบทุกคน ก็ต้องมีความมุ่งมานะอดทนขยันนะพี่น้อง เพื่อที่สิหาเงินหาทองให้พี่ให้น้องทางบ้านเนาะจ้ะ ก็คือนี่ล่ะจ้ะ ก็ต้องทำงาน บ่แม่นใช้ชีวิตเป็นมาดามเด้พี่น้อง อยู่เมืองนอกนะพี่น้อง อุ้ย เมื่อยก็เมื่อย ลำบากเด้ในการเฮ็ดงานพี่น้อง การใช้ชีวิตในเมืองนอก ข้าวของอิหยังก็แพง จ่ายภาษีก็สูงนำจ้า สาวสีชมพู ขนาดสาวชมพู่เฮ็ดงานบ่ถึง 100 เปอร์เซ็นต์ สาวชมพู่เฮ็ดเมาะๆแมะๆ สาวชมพู่ก็ยังต้องจ่ายตั้ง 32 เปอร์เซ็นต์จ้า จริงๆ ปีนี้สาวชมพู่มีสิทธิ์ที่สิยื่นขอวีซ่าถาวรแล้ว สาวชมพู่สอบผ่านเบิดทุกอย่างแล้วจ้ะ ตอนนี้บ่ว่าสิเป็นสังคม บ่ว่าสิเป็นภาษานอต แต่ว่าพอมาเจอโควิด สาวชมพู่ผันขาดรายได้จ้ะ แต่ก่อน ก่อนที่สิมีโควิดเนี่ย รายได้สาวชมพู่ถึงอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าพอมันมีโควิด ก็คือบางหม่องที่สาวชมพู่เข้าไปเฮ็ดงาน เขาก็ล้มละลายไป เขาก็ปิดกิจการไป แล้วสาวชมพู่ก็บ่ได้เข้าไปเฮ็ด บัดนี้งานสาวชมพู่ก็น้อยมาก โควิดปีที่แล้วสาวชมพู่เฮ็ดงาน อาทิตย์หนึ่งสาวชมพู่เฮ็ดงานอยู่แค่ 6-7 ชั่วโมงอะค่ะ ปีที่แล้วเด้อพี่น้องที่โควิดมา แต่เนี่ยเดือน 2 เดือนมาเนี่ยสาวชมพู่เพิ่งเริ่มมีงานมาอีก สาวชมพู่ได้เฮ็ดงานหลายขึ้น ก็มื้อหนึ่งก็ 5 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงเนี่ยจ้ะ ช่วงเนี่ย ก็คือ แต่ว่าก็เฮ็ดแทนหมู่ซื่อๆ ดอกจ้ะ ที่งานหลาย งานเจ้าของอีหลีตอนนี้ก็นั่นล่ะพี่น้อง เหลืออยู่แค่อาทิตย์ละหก แต่ว่าที่ได้งานหลายในช่วงเดือน 2 เดือนนี่คือเฮ็ดแทนหมู่ คือหมู่เขาเกิดอุบัติเหตุมื่นล้มหิมะแล้วขาหักนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเขาไปเฮ็ดงานบ่ได้ เขาก็ลาป่วยยาวเนาะ สาวชมพู่ก็เลยได้เฮ็ดงานแทนจ้ะ พังๆ รายได้เฮานี่ก็คือพ่อบ้านก็เลี้ยงดูเฮาไหวนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็อยากเฮ็ด อยากหารายได้เพิ่มเนาะ เฮาก็อยากหาเงินส่งให้ทางบ้าน เงินที่สาวชมพู่เฮ็ดงานแทบทั้งหมดนั่นล่ะจ้ะ สาวชมพู่ก็ส่งให้พ่อกับแม่อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ แล้วสาวชมพู่ก็ไปเฮ็ดบ้านอยู่เมืองไทยนำจ้ะ ให้พ่อกับแม่อยู่ แล้วสาวชมพู่ก็นี่ล่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายอยู่นี่ก็คือพ่อบ้านรับผิดชอบให้เบิดจ้ะ เรื่องอยู่เรื่องกิน เงินให้ใช้ ส่วนงานที่เฮ็ดงานสาวชมพู่ก็ส่วนใหญ่เลยล่ะจ้ะ 90% ที่สาวสีชมพูส่งกลับไปเมืองไทย นอกเหนือจากนั้นก็ใช้ซื้อข้าวซื้อของช้อปปิ้งเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ยามไปคนเดียว แต่ถ้าไปกับพ่อบ้าน พ่อบ้านก็สิเป็นคนจ่ายเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากได้รายได้ให้ทางบ้านก็คือ สาวสีชมพูก็ต้องเอารายได้มายื่นขอวีซ่า ขอพาสปอร์ตอยู่นี่ คือจั่งว่าล่ะพี่น้อง ก็คือต้องเอารายได้รวม ตอนนี้กดตอนนี้ก็ต้องได้ประมาณ 200,000 เท่าใด 250,000 270,000 บ่จ้าพี่น้อง ตอนนี้นะ สาวชมพู่บ่แน่ใจ เพราะได้ยินข่าวแว่วๆ ว่ากฎมันเปลี่ยนใหม่เรื่องรายได้เนาะ สาวชมพู่ก็เลยต้องทำงานเพื่อที่สิมีรายได้ให้ฮอดนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่า โอ้ย ก็จั่งว่าแต่ก่อนนี่รายได้ฮอด สาวชมพู่ก็บ่ทันได้ไปสอบภาษานอตเนาะจ้ะ ก็เลยยื่นขอบ่ได้ บัดพอไปสอบผ่านแล้วผัดสิมาติดเรื่องโควิด รายได้บ่ฮอด บัดนี้พี่น้องก็เลยสิบ่ได้ยื่น ก็สิได้เสียเงินต่อ 2 ปีครั้ง 2 ปีครั้ง ถ้าเรายื่นขอวีซาถาวร เราก็บ่ต้องมาจ่ายเงินเวลาต่อเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เราก็ต้องขอวีซาอยู่แบบ 2 ปีเที่ยหนึ่งจั่งซี้แหม ได้มา 2 ปี สาวชมพูปีแรกมาได้ปีเดียวขอ แต่ต่อมาได้เที่ยละ 2 ปีจ้ะ จ่ายเงินเป็นครั้งๆ ต่อไป คันรายได้บ่ฮอด สาวชมพูก็ยังคงต้องนี่ล่ะจ้ะ ต่อไปเรื่อยๆ จั่งซี้ก่อนจ้ะ การเฮ็ดงานเพื่อที่สิเอารายได้จนฮอดพู้นล่ะจ้ะ ค่อยสิยื่นขอได้ สั่วสิรายได้ฮอดก็สิกฎเปลี่ยนอีก เพิ่มนั่นเพิ่มนี่อีก พี่น้อง ก็สิเอาผลสอบที่สูงขึ้นอีก สาวชมพูก็สิต้องไปสอบใหม่อีกเด้บาดเนี่ยจ้ะ โอ้ย นี่ล่ะจ้ะ สาวชมพูก็เลยอยากแชร์เรื่องราว แชร์ประสบการณ์ให้คนที่บ่รู้ หรือว่าคนที่อยากได้แฟนฝรั่งเนาะจ้ะ อยากมาอยู่เมืองนอก ว่าชีวิตบางครั้งมันก็บ่ได้สวยหรูอย่างที่คิดจ้ะ มันก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน บ่ว่าสิเป็นอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดมาแล้วเจอแฟนดีก็ดีไป ถ้าบางคนมาแล้วก็เจอแฟนแบบกดขี่ข่มเหง กินอาหารไทยก็บ่ได้ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็สิเห็นหลายๆ คนที่เว้าถึงประสบการณ์การใช้ชีวิตคู่เนาะพี่น้อง ก็ไปฟังในยูทูบหลายๆ คนที่เว้ามา แต่สาวชมพูก็ถือว่าโชคดีที่ตรงนี้สาวชมพูบ่มีปัญหาเลยจ้ะ เกี่ยวกับพ่อบ้าน เรื่องเกี่ยวกับทะเลาะอิหยังกัน หรือมีปัญหากันขัดแย้งกันอิหยังซี้ สาวชมพูถือว่าโชคดีจ้ะ ตรงนี้สาวชมพูโชคดี โชคดีอีหลีจ้ะ ตั้งแต่อยู่กับพ่อบ้านมาแต่งงานกันมาบ่เคยผิดกัน บ่เคยทะเลาะกันจักเทื่อ อาหารการกินสาวชมพูสิเฮ็ดกับข้าวอาหารเหม็น สิต้มปลาร้า สิแกงไตปลาเหม็นๆ สิเฮ็ดอิหยังพ่อบ้านก็บ่เคยว่าจ้ะ สาวชมพูฮอดตากปลาแห้งในบ้านเนาะ สาวชมพูเนี่ยเป็นคนวินหัวเองกลิ่นปลา แต่พ่อบ้านก็บอกว่ากลิ่นนิดหน่อย บ่เคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกจั่งซี้จ้ะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่จ้ะ สาวสีชมพูก็อยากแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้เห็นอีกมุมหนึ่งในชีวิตการทำงานอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะ ก็เลยเก็บภาพการทำงานว่าเฮ็ดงานอิหยังจั่งใดมาฝากพี่ฝากน้องให้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ การอยู่เมืองนอกก็มีทั้งความสุขความทุกข์เนาะจ้ะเนาะ ความทุกข์ของสาวชมพูก็คือบางครั้งก็คิดฮอดบ้านอยู่จ้ะ โดยเฉพาะเวลาฤดูหนาว สาวชมพูอยู่นี่สาวชมพูคิดฮอดบ้านแฮงแฮงยามหน้าหนาว มันสิซึมเศร้า เป็นโรคซึมเศร้าก็ว่าได้จ้ะ ยามหน้าหนาว เพราะว่าอยู่ประเทศที่สาวสีชมพูอยู่มันบ่มีแดดยามหน้าหนาวเนาะจ้ะ มันมีแต่หิมะ มีแต่ความมืดจั่งซี้ สาวชมพูก็เลยสิเป็นโรคซึมเศร้า คิดฮอดบ้านจ้ะ แล้วก็ท้อแท้ในยามทำงานหน้าหนาวจ้ะ มันก็ลำบากออกไปเฮ็ดงาน คนอยู่ต่างประเทศนี่เฮ็ดงานนี่เขาเจ้าก็ลำบากอยู่เด้อพี่น้อง ต่อสู้กับสภาพอากาศ จั่งพ่อบ้านสาวสีชมพูนี่ เลาเป็นช่างไฟฟ้าเนาะจ้าเนาะ เลาเฮ็ดงานยามเลาไปเฮ็ดไฟจั่งซี้ เลาก็ อู้ย พี่น้อง อากาศเย็นๆ หนาวๆ ห่าลางเทื่อเฮ็ดอยู่นอกอาคารเนาะพี่น้อง มันก็หนาวเนาะ แต่สาวชมพูก็งึดเด้ อากาศหนาวๆ มือบ่ชาบ่ คือเฮ็ดได้ สาวชมพูนี่ เอ้ย แค่ออกไปข้างนอกมือก็ชาแล้วจ้ะ แค่ช่วงระยะเดินทางไปเฮ็ดงาน สาวชมพูยังว่าทรมานแล้วจ้ะ ยามหน้าหนาว แล้วก็อยู่กับความมืดความอันนี้ หลายอย่างจ้ะ มันมีหลายอย่างที่ดีการใช้ชีวิตเมืองนอก หลายอย่างก็บ่ดี จั่งอีกเรื่องหนึ่งที่สาวชมพูคิดฮอดเมืองไทยก็คือเวลาสาวชมพูเจ็บไข้ได้ป่วยจ้ะ เพราะว่าหมออยู่นี่ไปหายากยากพี่น้อง ต้องบุ๊ก ต้องจองคิวหมอทางอินเทอร์เน็ตกว่าสิได้คิว ห่าลางเทื่อจนเซาเป็นแล้วพี่น้อง เป็นไข้เป็นหยังจั่งซี้ กว่าสิได้ไปหาหมอ แล้วก็บางครั้งเป็นกรณีฉุกเฉิน สาวชมพูเคยเป็นลมพิษยามมื้อคืนเนาะ สาวชมพูโทรหาหมอฉุกเฉินก็บ่ได้ไปหา สาวชมพูบ่รู้ว่าเป็นเพราะช่วงนี้โควิดหรืออิหยัง ก็สิหาหมอยากจักหน่อย บ่คือบ้านเราจ้ะ ต้องจองคิว แล้วก็การที่สิไปหาหมอ บ่แม่นว่าไปหาหมออยู่โรงบาลได้เองเลยนำจ้ะพี่น้อง อยู่นี่ก็ต้องมีหมอประจำโตไผมันเนาะจ้ะเนาะ แพทย์หมอประจำโตก็สิอยู่ตรงคลินิก ตรงคลินิกก็คล้ายๆ เป็นศูนย์รวมแพทย์บ้านเราเนาะ มันก็มีหมอหลายๆ คนอยู่นำกัน เราก็ต้องไปหาหมอประจำโตเราก่อนนะจ้ะพี่น้อง จั่งค่อยอันนี้ คันการไปหาหมอประจำโตตรวจแล้ว ถ้าหมอประจำโตก็สิเบิ่งว่าอาการเราจั่งใด สิส่งโตเราต่อมาตรวจหาหมอเฉพาะทางอิหยังในโรงบาลบ่ จั่งซี้นะจ้ะ เราต้องผ่านหมอประจำโตก่อน นี่ล่ะอีกอย่างหนึ่งในนอร์เวย์พี่น้อง ในมื้อหนึ่งมีหลายฤดู เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหิมะ เดี๋ยวลม เดี๋ยวแดด ตอนออกมาเฮ็ดงานนี่ฟ้าแจ้งจ่างป่างดีๆ อยู่ หิมะก็เริ่มละลาย ส่วนออกจากตึกมาหิมะก็เริ่มโปรยปรายอีกแล้วจ้าพี่น้อง สาวชมพูก็สิย่างไปเฮ็ดงานต่ออีกหม่องเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยังเหลืออีกหลายหม่องอยู่พี่น้อง เพิ่งเสร็จสองหม่องมื้อนี้จ้า สาวชมพูต้องไปต่ออีกสามหม่องพู้นนะจ้ามื้อนี้ สั่วสิแล้วงานก็ 3 โมง 4 โมงแลงพอดีจ้ะ มื้อนี้ย่างลุยหิมะ หิมะตอนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะพี่น้อง ก็หิมะก็สิเป็นหิมะ คล้ายๆ ว่าหิมะมาแน่ ฝนมา หิมะเปียกหั้นแหมจ้ะ ก็สิดีอยู่ มันก็สิละลายไปไว นี่ล่ะจ้า ใช้ชีวิตเมืองนอก สาวชมพู่ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ สาวชมพู่ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจสาวชมพู่ สาวชมพู่ก็อยากแชร์สำหรับคนที่อยากมาอยู่เมืองนอก อยากมาใช้ชีวิตอยู่ อาจสิบ่รู้ว่าการมาอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตจั่งใด สาวชมพู่ก็อยากแชร์ประสบการณ์ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ว่าเฮ็ดอิหยัง อยู่จั่งใด ใช้ชีวิตจั่งใด ก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์เนาะพี่น้อง กับหมู่คนไทยนำกันจั่งซี้ก็สิมี สิว่าจั่งใดดีล่ะพี่น้อง ก็คือคนฮักมี คนซังมีเนาะ ก็ไปฟังนำยูทูบหลายๆ คนได้เว้าถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณใกล้เคียงกันจ้า นี่ล่ะพี่น้อง การใช้ชีวิตในเมืองนอก การใช้ชีวิตที่ทุกคนยัดเยียดคำว่ามาดามให้ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ จริงๆ แล้วบ่แม่นมาดามเด้ที่พี่น้อง ลำบาก เฮ็ดงานลำบากกว่าสมัยเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยอีกจ้ะ อยู่เมืองไทยก็บ่ได้เฮ็ดงานลำบากปานนี้แหมจ้ะ มาอยู่นี่เฮ็ดงานลำบาก แต่ว่าก็คุ้มค่ากับความลำบากอยู่พี่น้อง รายได้มันก็คุ้มค่าเนาะ มันก็คุ้มค่า เฮาได้ดูแลพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยจากเงินตรงนี้ มันก็ภูมิใจเป็นเงินที่เฮาหามาเองนำ เฮาบ่แม่นว่าขอแต่นำพ่อบ้านจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็เมื่อยคือกัน ซ่อยกันหา ซ่อยกันนี่เนาะพี่น้อง สองคนก็ดีกว่าหาผู้เดียว ดีกว่านอนอยู่บ้านซื่อๆ เนาะพี่น้อง ก็สิมีแนวได้เฮ็ดนำ คันอยู่บ้านซื่อๆ ก็สิเบื่อสิเซ็งนำนั่นล่ะจ้ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเฮามีงานเฮ็ด เฮาก็ได้ขอวีซ่าได้ เฮาก็สิประหยัดในการเสียเงินจ่ายวีซ่าปีต่อปี 2 ปีเที่ยจั่งซี้จ้ะ สาวชมพู่สิขอโตไปแล้วล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ขอบคุณทุกผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวสีชมพูเสมอมาจ้า อยู่ด้วยกันนานๆ อยู่ด้วยกันตลอดไปเด้อจ้า มาเติมกำลังใจให้สาวสีชมพูเนี่ยจ้า พอมีเหี่ยวมีแฮงในการใช้ชีวิตอยู่ต่อไปจ้า พอได้หายคิดถึงบ้านเนาะ มีพี่มีน้องมาคอมเมนต์มาพูดคุยกัน สาวชมพู่ก็ดีใจอยู่เด้จ้า สาวชมพู่ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวชมพู่ขอโตแล้วเด้อจ้า